สวัสดีจ้าเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูสายพินอีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูสายพินจะมาทดลองเรื่อง อะไรคะน้ำเดินได้ค่ะน้ำเดินได้นะคะน้ำเดินได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์เราก็มีดังนี้นะลูกนะหนึ่งดูตามครูพินเลยลูก หนึ่งแก้วน้ำลูกแก้วน้ำเปล่านะคะจะเป็นแก้ว นี้ก็ได้ลูก นะคะหรือจะเป็นแก้วพลาสติกก็ได้นะลูกนะ แก้วใสก็ได้แก้วพลาสติกก็ได้นะคะแล้วเราสองเราก็จะมี น้ำเปล่าลูกน้ำเปล่านะคะ สาม อะไรลูก สีลูกสีผสมอาหารอีกแล้วนะลูกนะสีผสมอาหาร ต่อไป อะไรคะลูก กระดาษทิชชู่ลูกนี่กระดาษทิชชู่นะลูกนะที่บ้านของนักเรียนคงมีนะคะกระดาษทิชชู่นะลูก เดี๋ยวเราจะมาลองทดลองกันเลยนะคะลองทดลองกันเลย เจอแล้วเจอครูสายพินอีกแล้วลูกเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ ตอนนี้คุณครูเตรียมแก้วไว้แล้วทั้งหมด7ใบลูกใครจะทำตามครูพินก็ได้นะคะถ้ายังไม่มีอุปกรณ์ก็ดูคุณครูสายพินไปก่อนแล้วก็ค่อยทำนะคะ ครูพินวางแก้วไว้7ใบ1 2 3 4 5 6 7นะคะตอนนี้คุณครูสายพินก็จะเทน้ำเปล่าลงไป แก้วเว้นแก้วนะคะแก้วเว้นแก้วนะลูกเดี๋ยวครูพินเทแก้วที่หนึ่งก่อน นี่ เทแก้วที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วแก้วที่สองครูพินไม่เทนะคะครูพินมาเทแก้วที่สามนะคะ ต่อไปแก้วที่สี่ครูพินก็ไม่เติมน้ำนะคะครูพินมาเติมแก้วที่ห้า ต่อไป แก้วที่หกคุณครูสายพินก็ไม่เติมน้ำนะคะครูพินมาเติมแก้วที่เจ็ด นี่เติมให้เท่ากันนะคะลูกนะ เติมให้เท่ากันนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปคุณครูสายพินก็จะนำสีผสมอาหารมาใส่สีแรกครูพินจะใส่สีแดงสีแดงในแก้วที่มีน้ำแก้วที่หนึ่งกับมีน้ำแก้วที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่เลย กับแก้วที่7นะลูกนะ ใส่ยังคะ ใครตามครูปินเลยก็ได้ลูกแล้วเราก็คน เราก็คน แล้วปิดสีก่อนนะลูกนะเดี๋ยวสีจะหกลูกปิดสีก่อน เสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อไป แก้วที่ไม่มีน้ำเราไม่ต้องใส่สีนะลูกนะ ต่อไปแก้วที่3คุณครูสายพินก็จะใส่สีเหลืองลงไปนะลูกนะ ใส่สีเหลืองลงไป ใส่เลยนะคะอึ๊บ ปุ๊บ เหลืองหรือยัง อีกนิดนึง ปุ๊บ เหลืองแล้วนะคะใส่ลงไปแล้ว ใส่ลงไปแล้วนะคะเหลืองแล้วคนค่ะ ปิดฝาก่อนนะลูกนะเก็บก่อนเดี๋ยวหกนะลูก ต่อไป แก้วที่4ไม่มีน้ำเราก็ไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะลูกนะต่อไปแก้วที่5ครูพินจะใส่สีฟ้าลงไปนะคะ สีฟ้า ลงไปแล้ว ใส่สีฟ้าลงไปแล้วลูก ใส่ไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปแล้วคน คนให้เข้ากัน สวยไหมคะ ต่อไป คุณครูกดออกแล้วเอาหลอดออกนะคะ ต่อไปคุณครูสายพินก็จะนำลูกทิชชู่นี่ลูกทิชชู่นะคะนักเรียนนำทิชชู่ดึงออกมา ดึงออกมาแล้วลูกอึ๊บแน่แล้วเราก็มาม้วนลูกม้วนอย่างนี้นะคะเห็นไหมลูก ใครทำตามครูปีนม้วนเลยม้วนนะคะ แล้วเราก็หมุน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 ค่ะหมุนอย่างนี้นะคะ หมุนเสร็จแล้วดูสินี่แล้วเราก็ทำเป็นสะพานโค้งอย่างนี้นะคะ เห็นไหมลูกทำเป็นสะพานแล้วครูบินก็เอามาใส่นี่ก่อนอึ๊บนี่นะคะ แล้วก็ทำอีกลูกทำอีกนะคะแล้วก็มาใส่ เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ แล้วก็มาใส่ นี่เห็นไหมลูก แล้วก็มาใส่เห็นไหมคะ จะเริ่มแล้วสีจะเริ่มเดินแล้วนี่ เห็นไหมลูกเดินมาแล้ว เห็นไหมคะลูก แล้วก็มาใส่ นี่ เดินมาแล้วนะคะ สีกำลังเดินมาแล้ว นี่ เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวเรียนลองสังเกตหน่อยนะคะว่า สีแดง กำลังเดินจะมาชนกับสีเหลืองแล้วในแก้วนี้นะคะและจะเกิดอะไรขึ้น สีเหลืองเดินมาเจอสีฟ้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น สีฟ้าเดินมาเจอกับสีแดงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนักเรียนสังเกตนะคะแป๊บหนึ่งสังเกตก่อนนะลูกนะ สังเกตก่อนนะคะ ดูนะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก จะช้าหน่อยนะลูกนะ จะช้าหน่อยแต่ว่าครูพินเคยออกออนไลน์ไปแล้วนะคะ ออกออนไลน์ไปแล้วบางคนนักเรียนก็ทำพร้อมครูพินด้วยบางคนก็ทำทีหลังแล้วก็ส่งให้ครูพินดูเก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะดูสิ เดินมาแล้วเดินมาแล้วลูกเดินมาแล้วนะคะ เดินมาแล้วลูก เห็นไหมคะสีกำลังเดินมา เดินมาลูกเดินมาปึ๊บ สีกำลังเดินมาลูก ปึ๊บนะคะ ปึ๊บ เราก็สมมติสีแดงเดินมาแล้วเดินมาเจอกับสีเหลืองแล้ว นะคะเดินมาเจอกับสีเหลืองแล้วลูก เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะคะลูกนะครูพินจะ สมมติสีเหลืองเดินผ่านมาได้ไหม ผ่านมาแล้วมาเจอแล้วปึ๊บ เห็นไหมคะ มาแล้วนะคะลูกเดินมาแล้ว ปึ๊บสีเหลือง นะคะ ต่อไปสีเหลืองเดิน สีเหลืองเดินมาเจอสีฟ้า เจอสีฟ้านะคะ เจอสีฟ้า เจอสีฟ้านะลูก เจอสีฟ้า นะคะ ต่อไป สีฟ้าก็เดินมาเจอสีแดงนะคะ สีฟ้ามาเจอสีแดง สีฟ้ามาเจอสีแดงนะคะ สีฟ้ามาเจอสีแดง เจอสีแดงลูกสีแดงเดินมา สีแดงเดินมา สีแดงเดินมานะคะ มันใช้เวลานะลูกนี้ครูพินเลยเอาสีแต่ละสีมาผสมให้นักเรียนดูนะคะ นี่เห็นไหมลูกเนี่ย ใช้เวลานะคะ นักเรียนลองไปทำดูลูกนะคะ เดินมาแล้วใช่ไหมลูกเดินมาแล้ว นักเรียนสังเกตนะลูกนะสังเกตนะลูกนะสังเกตดูลูก สีกำลังเดินมาแล้วสังเกตนะคะ เกตนะคะ สังเกตดูนะคะลูก มาแล้วสังเกตดูนะคะ สวยค่ะสังเกตดูก่อนนะลูก สังเกตดูนะคะ เดี๋ยวครูบินถ่ายรูปให้นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้เราพอเห็นแล้วได้ไหมลูกเห็นแล้วใช่ไหมคะครูบินจะบอกนะคะ สีแดง เดินมาเจอกับสีเหลืองนะคะกลายเป็นสีอะไรลูกเรียนมองเห็นไหมลูกแต่ครูบินยกแก้วนิดนึงเห็นไหมคะ ใช่ค่ะกลายเป็นสีส้มนะคะเก่งมากเลยนักเรียนมองมาที่คุณครูก่อนนะลูกแต่นี่สีเหลืองกับสีฟ้ามาเจอกันกลายเป็นสีอะไรลูกครูบินยกแก้วหน่อย เก่งค่ะลูกกลายเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงลูก เก่งมากค่ะกรีนนะคะต่อไปสีฟ้า เดินมาเจอกับสีแดงกลายเป็นสีอะไรลูกดูหน่อยดูหน่อยมองครูบินหน่อยลูก อ๋อเก่งจังเลยค่ะกลายเป็นสีม่วงนะคะกลายเป็นสีม่วงม่วงภาษาอังกฤษว่าไงลูก purple อ๋อเก่งจังเลยนะคะแต่นี้ครูบินจะลองถามนักเรียนสิว่าการทดลองน้ำเดินได้เรามีอุปกรณ์อะไรมั่ง มีแก้วแก้วกี่ใบคะลูก ค่ะมีแก้ว7ใบนะคะแล้วมีอะไรอีก ค่ะมีน้ำเปล่าแล้วมีอะไรอีกลูก สีผสมอาหารกี่สีคะ สามสีนะลูกมีสี สีแดงสีแดงภาษาอังกฤษ red โอเก่งจังเลยและสีอะไรอีกลูก สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงลูก yellow โอ้โหเก่งจังเลยแล้วมีสีอะไรอีกคะลูก สีฟ้า สีฟ้าเราเรียกว่า blue ก็ได้หรือว่า sky blue นะคะ เก่งมากเลยนะคะ วันนี้คุณครูสายพินก็ขอจบการทดลองน้ำเดินได้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเก่งมากเลยลูก